มีคนนำทางด้วยเว้ย ใช่ นี่เพิ่งขึ้นมานิดเดียวเอง
เพิ่งขึ้นมา หนึ่งช่วงบันได
หน้าเปิดแล้ว ให้เขาดูความชันด้วย ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้อง
จุดชมวิวที่หนึ่ง ชิง
จุดชมวิวหนึ่ง
นี่เรามีจุดชมวิว8อัน
ตอนนี้เราขึ้นมาที่เกณฑ์ 18 เมตร
สบาย
หัวใจก็โซน 4 จุดชมวิวที่ 1 จริง กว้างมาก
อยากให้ เห็นบันได พญานาคตรงนี้มากเลย
ถึงแล้วแล้วเราก็จะลงแล้วเราเหนื่อย
ดู
บอกให้ดาวหัวใจ เจ๊บอกว่าให้ดาวหัวใจทุกช่วง ผมก็ดาวทุกช่วงเลย โอ๊ย <laughs> สะดุด
ไป
น้องถ่ายทางข้างหน้าให้ดูหน่อย ตอนนี้หนุ่มเหนื่อยแล้ว
แหว
อีกนิดเดียวเอง อันนี้ยังไม่ถึงครึ่งทาง ไปเกณฑ์40 เมตร 40 เมตร ในระยะทางแค่ 4 เมตร 4 เมตรได้เกณฑ์40 เมตร
กินน้ำหน่อยดิ
หาจืดไปกิน
คงไม่เอาน้ำทะเลมากิน โอ้ ไปกันต่อ จุดชมวิวที่ เท่าไหร่
ฮะ
จุดชมวิวที่เท่าไหร่
จุดชมวิว3ถ้าเกิดออกโค้งซ้ายโค้งขวาก็ถึงโค้งขุนจันทร์ละ เฮ้ยโอเคโอเคเริ่มดีขึ้น ตอนนี้เริ่มวิวดีละ
ขึ้นไปอีก
ขึ้นอีกนิดเดียว
ตรงนี้
หาเหรียญยังไม่ขึ้นเลยไปต่อ
อะไรจะไม่ขึ้น
ถึงมาก ตอนนี้ ไม่เหนื่อยครับ แต่เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยมาก
เหล็กมันร้อนไง
สิ่งอื่นใดคือร้อนน้องมาเกาะทางนี้ ทางนั้นมัน
ก็ตรงนี้มันร้อนอ่ะ
โอ้ยร้อนแล้วร้อนแล้วแดดร้อน
มันจับแล้วมันร้อนอ่ะ ดูเหมือนจะไม่มีที่ร่มแล้วนะ
ใช่ครับ
<laughs>
<laughs> ร้อนจริง
เนี่ยตรงนี้ที่ร่มสุดท้ายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพักลมก่อนไหม เหนื่อยแล้วเพื่อน
เฮ้
เฮ้ยมีที่ชมวิวตรงนี้
เย้
ตรงนี้ก็สวยแล้วนะ อ๋อขึ้นไปเป็นตรงนู้น
โอ้
จุดสูงสุด
อะฮะ
อันนี้ก็สวยแล้วนะ
โอ้ สวยแล้ว อ๋อ มัน อยู่มาตั้งนาน หนุ่มลบทำไม
นี่กิมมิก
ว่าไป
ฮะ
ฮะ
จอดหายใจช่วงสุดท้ายแล้ว ตอนนี้เกณฑ์74ว่าแล้ว80จริงด้วย
หนุน เวียนหัว เย้
เราต้องหมุนรอบตัวหนูนะถึงจะยืนเฉย
360แล้ว
เราต้องวนมาทางนี้ดิ เราต้องวนมา เราเจอจุดฮอตสปอตตรงนู้น